สวัสดีค่ะ Welcome back สู่ช่อง dubbydiar นะคะทริปวันนี้เรามาเที่ยวน่านกัน เราจะไปสปันกับบ่อเกลือกันนะคะ ที่แรกที่เราจะแวะก็คือวัดเขานาน้อย ที่นี่นะคะ ช่วงหน้าหนาวจะมีทะเลหมอกด้วยนะคะ สวยมาก
ทักทายกันก่อนเร็ว สวัสดีครับอู้จมูกโด่งจมูกโด่ง จมูกโด่งไม่ได้เกาตูดกันเลย โอ้งงงงงโอ้ยโอ้ยชอบชอบชอบโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าพลิกบ่อยอย่าพลิกบ่อย <laughs> ชอบไหมหรือไม่ชอบ เออเออเออกระดิกโอ้โหโกรธกันแล้วโอ้ไม่ยุ่งแล้วไม่ยุ่งแล้ว ไม่ยุ่งแล้วเอาเอาเอา
โรงบ่มปัวคาเฟ่นะคะ ที่นี่เป็นโรงบ่มใบยาสูบเก่า ตอนนี้เขาก็renovate มาเป็นคาเฟ่แล้วน่ารักมาก ต้องมาถ่ายรูปนะคะ คือตึกเขาสวยมากจริงๆ
ทำอะไรคะ
อ่า โรงบ่มปัวคาเฟ่ค่ะนักท่องเที่ยวมาจาก ญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อ
สาวเลยนะ อะไรก็อันยองเอาไหนดีวะ
อัน ยอง
何？
โอ้รถมุมนี้สวยเลยเนี่ย เดี๋ยวเอาไปลงนะคะ อันพ่อเลี้ยงกับแม่เลี้ยงสวนมะยงชิดค่ะ นี่ไงเป็นโรงบ่มที่บ่ม
คือบ่มอะไรอ่ะ
ใบยังไงบ่มใบยา
โอ้ยหมาหรือแกะหรือแพะ
อันนี้ก็โอ้แถวเดียวดูที่เขาเก็บแถวปั๊มน้ำมันเลยดู
ไคลี่เจนเนอร์ไคลี่เจนเนอร์
โอ้ที่สูบนะ ไคลี่เจนเนอร์
ต้องมีโทรศัพท์
อะไรคะอ๋อ
ไคลี่เจนเนอร์
เหรอคะ อ๋ออะไรคะโพสเดียวเลยค่ะน่ารักดีอ่ะ
มันคืออะไรเนาะ
คือที่เติมลมไงเวลาที่รถเขาเติมน้ำมันแล้วเขาจะเติมลมใช่เนี่ยมาเติมลม
นี่ทำไมไม่ให้ตลาดเขาสีข้าวขายไม่งั้นเธอเป็นลูกท่านหลานเธอแล้ว
ลูกสาวลงสี
เออไม่งั้นแม่เป็นลูกสาวลงสีแล้วรวยแล้วบ้านไม้สักแล้ว
จลัด
จลัดเดี๋ยวหนูไปทำต่อ
เดี๋ยวรอชมแบรนด์จลัดนะคะ
เดี๋ยวจะโม่แป้งขายเดี๋ยว ขอปลูกข้าวก่อน
อ๋อคลุกข้าวกันเหรอคะ
จ้างนะไม่ได้ปลูกเอง
อืม
โอ้เขาถ่ายรูปคู่เขาถ่ายรูปคู่
ถ่ายรูปคู่ถ่ายรูปคู่
เติมงอน
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะที่นี่รับซื้ออะไรอ่ะ พี่ก็ไม่บอกว่าจะซื้ออะไร
ซื้อยา ซื้อใบชะซื้อใบยานี่ไงอ่านข้างหลังดิ
ใบยาทำจากอะไร
ใบยาเขาก็ปลูกไงปลูกเป็นต้นน่ะ
มันเป็นต้นยาสูบโดยเฉพาะใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นต้นเฉพาะ
สวัสดีค่ะ
เชิญเลยนะคะ
น่าอีทจังเลย
อ่า
นี่ของเราชาเขียวอะไรนะมัทฉะ สตรอเบอรี่ อุ้ยปากสีเดียวกันเลย นี่เคยเล่นปะ กดกันคนละที
เพื่อ
ถ้าเอ้ย
ไม่ได้
ให้กดฟัน กดอันเดียวดิ
อ๋อ
ถ้างับมือใครคนนั้นก็แพ้
อืม นั่น
เนี่ยโค้ชท่าเก่งเนี่ย
คนอื่นเขายอมแพ้ไปแล้วแม่หนูโพสรอบที่3ละ
มาใกล้พอดีเลยแม่เลี้ยงพ่อเลี้ยงเชียงใหม่นะคะณบ้านย่า โอ้ยว่าจะได้จ้า ยาย ยาย แพะน้อยเหรอคะแพะน้อยเหรอคะ ชื่ออะไรคะเนี่ยดูตัวก็จี้อุ้ย ว่าได้คะโอ้ยหิวเหรอคะร้อนไหมคะ โอ้ยดู
ส่วนเดี๋ยวเราจะไปโกโก้ต่อเบื่อยัง
ปักเก้าอะนะ
เบื่อยัง
โกโก้วัลเล่นะคะ ที่เก่าที่เดิมที่เรามาแล้วก็ต้องมาอีก ใครที่ไม่เคยมาก็ต้องมานะคะ ที่นี่เป็นทั้งคาเฟ่ช็อกโกแลตแล้วก็มีที่พักด้วยนะ
ช่างภาพทำอะไรกันครับ อันนี้เดี๋ยวจะถ่ายไปให้อาจารย์ดูนะคะ ว่านักเรียนเขาตั้งใจมาก เอาไปใส่สมูทตี้แบบ healthy อะไรก็ว่าไป ห่อใบตองด้วยเหรอใบไม่ใช่อ่ะใบโกโก้ก็ไม่ง่ายนะ นี่ไง
แล้วอาจจะเป็น
ถนนคนเดิน อีกแล้ว ตลอดมาตลอดไปเสมอมาเสมอไป forever
เก็บเนี่ยกันค่ะ
ทำไม ทำงานตลอดเลยคะ ทำไมคนนี้ทำงานตลอดเลยเล็งไว้ยังว่าจะกินอะไร
ยังไปเดินดู
จะกินอะไรดีตา
ขอดูก่อนนะคะ
เสียงหวานเลยนะ อันนี้คือร้านประจำต้องจัดละ
เดี๋ยวไปดูกัน
วัดภูมินทร์นะคะ วัดคู่บ้านคู่เมืองเมืองน่านเนาะใครมาก็ต้องมาเดียมากี่ครั้งก็ต้องแวะมากราบสักการะที่นี่นะคะ มาไหว้พระให้ครบทั้ง4ทิศเลยนะคะ จะได้กลับไปปังๆกันเลยจ้ะ
อะไรนะถนนรูปตัวยู ขอถอนคำพูดที่เมื่อกี้บอกไม่มีคน ตรงตัวยู มาอยู่นี่กันหมด คน1 ล้านคน อุ๊ยไม่ใช่เทศกาลท่องเที่ยวมั้งเขาเลยไม่มากันอ๋อมาอยู่นี่
อยู่นี่กันหมดเลย
มาอยู่นี่
ไปละ
3 อันนี้คือดอกเกลือเหรอคะ
อันนี้ถ้าในตะกร้าเป็นเกลือแกงค่ะแต่ว่าพอดีเอาเกลือแกงโชว์ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าเราทำจริงเราทำดอกเกลือค่ะ
บ่อเกลือเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินของน่านนะคะ ที่นี่มีชื่อเสียงในด้านการทำเกลือสินเธาว์บนภูเขานะคะ มีสินค้าเกี่ยวกับเกลือให้ช้อปปิ้งเยอะมาก อย่าลืมติดไม้ติดมือไปสักถุงสองถุงนะจ๊ะ
ยังไม่ทันถึงไหนเลย
ขัดผิว ไม่ทันถึงไหนเลยค่ะ
ได้อีกแล้ว
สาวไทยลืมเหมาของมาแล้วค่ะ
เฮ้ยเขาไม่กินน่ะทำไมอ่ะ
เนาะ มันก็อยู่ข้างบนน่ะ
แล้วทำไมมันต้องมาต้านสะแทกกระแสน้ำอย่างเงี้ยสนุกปะ
ปลาตะเพียน
อันนี้ลูกอะไร
ลูกแปลกๆมากเลย
มะขาไก่เจ้า
มะขะลูกมะขาไก่
เจ้าผลไม้ในป่าเจ้า
นี่ไงแบบดองวะ ฮัลโหล เอ้ยอย่าโดดนะอย่าโดดโดดไปละคุณแม่ คุณแม่ มาละตัวยุ่ง ตัวยุ่ง
นี่ไงลงมาแล้วหนึ่งลาย
หืมหืมหืม หืมมีเห็บนะเนี่ยจับไปเนี่ยเห็นไหมเห็บไม่มีใครฉีดยาให้หนูใช่ไหมหืมโอ้ไม่มีใครฉีดยาให้หนูอ่ะ ตรงไกลๆนู่นเหมือนมีหมอกเลยอะ ไม่รู้ในกล้องมันจะเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหม
เจ้าว่าควันก็ไม่เชิงนะเมื่อกี้มันไหลอ่ะ
อ๋อเอ้ยหรือมันคือหมอกเพราะมันไหลมาจากนู่นเริ่มมานี่แล้ว
ใช่เนี่ยมันไหลจากตรงฝั่ง
มันปิ้ง
เอา
นี่ไงหมูสามชั้นนี่
สามชั้นเนี่ยสามชั้น
จ้า
ฝักเท่าไหร่คะ
825ค่ะ
25
อุ่น
เอาหมดเนี่ย
โอ้ขนมปัง
เอาไหมอ่ะ
ลืมใส่ชูรส
ใส่เลยผงนัว
ผงนัวต้องใส่ด้วย
อร่อยอร่อย
จะกินเหรอ
อันนั้นคนใคร
ไม่ให้กิน
โอ้ย
อะไร
ทำไมนี่มีบ่อเดียว
นี่ตัวนี้ตัวผู้จริงด้วยนี่ อุ้ยหนาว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 ใส่เสื้อหนาวใส่เสื้อหนาวแต่
โอ้โหอยู่ญี่ปุ่นเหรอคะ
อยู่ญี่ปุ่นให้
ญี่ปุ่นทำไมมีวัวด้วยนะคะข้างหลังนู้นนะ
อุ้ย โกเบโกเบ
เออโกเบ
อันนั้นชื่ออะไรทามอะไรอะ ท่ามกลางฝันท่ามกลางสปัน เออท่ามกลางฝันอีวะ ลำน้ำว้าโอ้โหที่พัก บนดอย เตะขาเตะขา
เตะขา
โชว์กางเกงเราว่าแบบ นี่ เออนี่
เออ
ไปกระโดดเร็วกระโดดยัง
ในลิซ่าลิซ่า
เดี๋ยวอ่า
เจนนี่แล้วเจนนี่ พี่กีตาร์เจนนี่พลิตา เหมาหมดสามร่างในหนึ่งคน หันหน้าเข้าหาแดดหนาว
หนาว
กระโดดไหมเนี่ย ไม่ใช่กลุ่มอะกลุ่มอะ
อ๋อ เขาบอกกลุ่มเดียว
เอา
แมวแมวลูกบ้านไหน อู้ทำไมหางมีแค่นั้นน่ะ ทำไมหางมีแค่นั้น แอะแล้วนกขี้ใส่ตูด นกขี้ใส่ตูดมัน ฉันว่าเราหยุด
สวัสดีเจ้า ที่หันนี่นะเจ้าเป็นรีสอร์ทในหมู่บ้านสปันทั้งนั้นเลยข้างหลังเขานั่นก็จะเป็นประเทศลาวนะเจ้า
บะไก่ป่ายดอยอยู่นี่มได้ฉันว่าเราหยุด
เวลาเอาไว้
เพลงอะไรเอ่ย ตอนนี้เราอยู่ที่หยุดเวลาคาเฟ่นะคะ
หยุดเวลา
อยู่ที่เดียวกับวัดเอ้ยทางขึ้นเดียวกับวัดวัดอยู่ข้างบน
ทางขึ้นเดียวกับวัดเลยวัดอยู่ข้างบน
แต่คนเยอะนะ หอมกาแฟหอมชา
หอมชามากเลยกลิ่นแบบ
หอมชาเรากินชาหรือกาแฟดิ
นั่นสิ ใครที่เขามาถึงนี่นะเขาก็จะมาแปะ สติกเกอร์ไว้อะทีมแบบว่า เขาไปที่ไหนที่เขามีทีมของเขาอะเขาก็จะมาแปะสติกเกอร์ไว้
หยุดเวลาคาเฟ่นะคะ จะเป็นคาเฟ่ที่อยู่บนดอยเห็นวิว 360 องศาแบบนี้เลยสวยมากนะคะ ทางขึ้นจะอยู่ทางเดียวกับวัดบ้านสปันเลยนะ ทุกคนปักหมุดมากันได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ได้ไปเชียงใหม่มากนะคะ โรงแรมน้าป้าย่าเชียงใหม่ค่ะ
อันนั้นลูกอะไรคะที่น้ำหนัก
ลูกของก็
ทุเรียนเทศ
ทุเรียนเทศ
บ้านน้องห้องนวลจันทร์
นวลจันทร์
เจ้า
วัดพระธาตุแช่แห้งนะคะ เป็นวัดประจำปีเกิดปีเถาะนะ ใครเกิดปีเถาะก็มาไหว้ได้นะคะ
ใครเนาะเดินมาเนี่ยใครเนาะทำไมผอมจังอะโอ้นี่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  นี่นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย มีปลอกคอเป็นสายสิญจน์ด้วยนะ ขำไม่ขำอะ
มาถึงสปอตสุดท้ายของทริปนี้กันแล้วนะคะ ก่อนจะกลับเราก็แวะกินบัวลอยที่บัวลอยคาเฟ่เติมความหวานให้ชีวิตหน่อยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Thank you.